สวัสดีเช้ามืดเลยค่ะ FC ทุกๆท่าน วันนี้วันที่ 7 มกราคม 2565 นะคะ งานบวชพ่อปู่388ซึ่งเป็นร่างพ่อปู่ศรีสุโธผ่านไปเรียบร้อยนะคะ ก็ปลาบปลื้มใจดีใจชื่นมื่นใจค่ะ ที่ FC ของสาวดำทุกคนทุกผู้ทุกนามนะคะ ก็ได้ช่วยกันบวชพ่อปู่388 บวชร่างพ่อปู่ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามที่องค์พ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกนะคะ เราก็ทำตามท่านในทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการค่ะ เมื่อคืนนี้สาวดำว่าเลขออก 067 เลขล่างออก 02 นะคะ สาวดำก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยมาไอ้นี่เลยค่ะ มาเขียนเลยนะคะ แล้วก็รีบเอาลงช่องให้ FC ทุกท่านนะคะ เลขรัฐบาลงวดนี้นะคะ ออกวันที่ 17 ออกวันที่ 17 วันจันทร์มกราคมเนี่ยนะคะ 2565 น้องเพ้นเทวดาน้อยให้มานะคะ นั่นแหละ 027 หางเดียวงวดนี้ แต่มีอะไรที่ท่านจะต้องเห็นต่อจากนี้ไปก็คือเลขตาเกี้ยงที่มาบอกน้องหนามเตยที่งานบวชเมื่อวานนี้นะคะ ให้ 6 ตัวเลยนะคะ เดี๋ยวท่านก็ต้องได้เห็นแน่นอนนะคะ อันนี้สาวดำให้ท่านดูนะคะ ให้ท่านดูนี่ก็คือเลขน้องเพ้น 027 ให้หางเดียวนะคะ น้องเพ้นให้มาเป็น 10 งวดเพิ่งจะหลุดงวดเดียวนะคะ นี่สาวดำฝันแล้วค่ะ 067 เนี่ย แล้วก็ฝันว่าออกแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยตื่นขึ้นมารีบมาเขียนนะคะ ให้ท่านแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะนี่นะคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ดูแลสาวดำมาตลอดดูแลพ่อปู่388 มาตลอด ความรักความเคารพความศรัทธาขึ้นอยู่ที่ใจของท่าน ในเมื่อมีคนทำดี คิดดี ก็ต้องมีฝ่ายตรงกันข้ามที่คิดไม่ดี คิดโจมตีมีล้านเปอร์เซ็นต์มันของคู่กันค่ะ ที่สาวดำพูดเช่นนี้ อยากจะให้คนที่โจมตีต่อว่าสาวดำอยากจะให้ท่านรู้ว่า ท่านอย่าคิดว่าสาวดำจะไม่รู้ สาวดำรู้ทุกความเคลื่อนไหวของท่าน เพราะอะไร เพราะว่ามี ลูกศิษย์ลูกหาพ่อปู่ นะคะ ที่เขาแคปหน้าจอส่งมาให้สาวดำ นะคะ แล้วก็ FC ของสาวดำก็น่ารักมากค่ะ นะคะ มีคนไหนโจมตีมีคนไหนพิมพ์ ว่า ด่าสาวดำแม้แต่ด่า พ่อปู่ นะคะ ก็มี FC ของสาวดำแคปหน้าจอและสาวดำก็รู้ด้วยว่า หน้าจอนั้นเป็นหน้าจอของใครหน้าไลน์ของท่าน แต่สาวดำจะบอกให้ท่านรู้ว่าสาวดำไม่เคยโกรธท่านเลยนะคะ ไม่เคยนึกไม่พอใจในใจสาวดำเนี่ยไม่มีสาวดำโล่งไปหมดนะคะ ไม่เคยคิดว่าท่าน มีแต่สงสารท่าน ว่าท่านยังไม่ถึงฝั่ง ว่าท่านยังไม่ถึง แสงสว่างนะคะ แต่สาวดำก็จะจำคำโบราณหรือคำ พระคุณบิดามารดาท่านสอนหรือพระคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนมานะคะ ใครทำได้ตามนี้ ก็จะเป็นกุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่ คือเสียสละทุกอย่างนะคะ ไม่มีโกรธไม่มีเกลียดไม่มี เคียดชังใครทั้งนั้นไม่มีอาฆาตมาตร้ายใครทั้งนั้น แม้ว่าคนคนนั้น เราจะไม่รู้จักเขาเลย แต่เขาก็ช่างให้ร้ายเราได้ตลอด แต่เราอโหสิกรรมได้เราไม่โกรธท่านเราท่านจะว่ายังไงก็แล้วแต่ท่าน เพราะท่านพูดท่านว่าท่านก็ไปกินข้าวของท่านเหมือนเดิมนะคะ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะค่ะแต่สาวดำมีแต่สงสาร สงสารคนที่โจมตี สงสาร สงสารมากค่ะอยากจะให้เขา นึกได้เร็วๆนะคะ จะได้เป็นจิต ที่สะอาดเป็นจิตที่มีกุศลผลบุญเนาะ ค่ะ อันที่จริงแล้วสาวดำ ที่พูดลงช่องเนี่ยอยากจะให้ เขาคนนั้นน่ะรู้ว่าสาวดำรู้ว่าท่าน ว่าอะไรบ้างแต่สาวดำไม่เคยโกรธท่านหรอก นะคะเพราะว่าลูกFC ของสาวดำก็มีเยอะพอสมควร คนที่คิด ดีทั้งนั้นแต่คนที่คิดไม่ดีก็มีน้อยนิดแต่อยากจะพูดให้ท่านรู้ว่าสาวดำรู้และสาวดำก็ มี FC ส่งมาให้แคปหน้าจอส่งมาให้ แล้วก็โดยเฉพาะที่ท่านน่ะ ทำแบบนั้นให้ท่านหยุดเสียเถอะ เพราะว่าท่านน่ะเอาหน้าไลน์ของคนอื่นน่ะมาคอมเมนต์มาพิมพ์ทำไมถึงรู้ท่านอย่าลืมว่าความลับไม่มีในโลกใบนี้ นะคะซึ่งมันเป็นเบอร์โทร ของคนอื่นแล้วเขาให้โทรศัพท์ท่านมา พร้อมเบอร์โทรอย่างเงี้ย ท่านก็เลย เอามาพิมพ์คอมเมนต์มาว่า พ่อปู่ สารพัดแล้วก็ว่าสาวดำสารพัด แต่ในขณะเดียวกัน สาวดำไม่เคยคิดต่อต้านอะไรท่านเลยนะคะอยู่เฉยๆไม่โกรธแต่ที่พูดวันนี้อยากให้ท่านรู้ว่าสาวดำรู้ตั้งแต่ นานแล้วแล้วจนป่านนี้เป็นปีแล้ว2 ปีแล้วก็ยังไม่หยุด และสาวดำก็ได้มี FC นะคะที่ เขาแคปหน้าจอของอีกคนหนึ่งที่เขาเป็นคนให้เบอร์โทรไปให้ไลน์ไป คือให้โทรศัพท์ไปแล้วท่านก็ไป คอมเมนต์หรือพิมพ์ พูดจาหยาบคายส่งมา ให้เพื่อนๆของท่านนั่นแหละแล้วเพื่อนๆของท่านก็บังเอิญก็มาเป็น FC ของสาวดำเขาก็แคปมาให้ แต่ว่าเจ้าของมือถือจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ แต่ว่าก็ช่างเถอะก็ขอภาวนาว่าให้คนที่โจมตีสาวดำเนี่ยอยากจะให้เขาหูแจ้งตาสว่างเร็วๆเนาะมันเป็นกรรมเฉยๆท่านจะมาโจมตีมาว่าอะไรสาวดำเพื่อที่จะให้สาวดำนั้น ไป ตกหลุมของท่าน ไปทะเลาะไป มีคำพูดหยาบคายต่อต้านท่านนะท่านไม่ต้องคิดหรอกเพราะไม่มีวันนั้น เพราะจิตของสาวดำมันว่างมันโล่งมันสว่าง ไม่มีความโกรธเกลียดเครียดชังอะไร สมัยก่อน สาวดำ ไม่ว่าใครจะมายืมเงินหรือใครจะมาขอเงินสาวดำไม่เคยหวง และใครยืมไปสาวดำไม่เคยทวงไม่เคยถามเท่าทุกวันนี้และก็ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียด เพราะสาวดำเป็นผู้มีแต่ให้ ไม่มีไปกอบโกยเอาของใครเพราะตัวสาวดำก็ไม่มีอะไรนะคะ มีแต่ลมหายใจ มีแต่ความว่างเปล่า มีแต่ตั้งใจทำคุณงามความดีนะคะ พ่อปู่388ท่านก็ไม่ได้เคยเอาอะไรเลยนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาส่งเงินมาส่งปัจจัยมาให้ท่าน ท่านก็อยู่ในบัญชีท่านที่ว่าใช้ ซื้อหยูกซื้อยาซื้อสิ่งจำเป็นที่ของท่าน ก็เท่านั้นเองนะคะท่านก็มีแต่ สบงจีวรกับเวลาพ่อปู่ให้สึกท่านก็อยู่ในชุดขาวก็อยู่ก็แค่นั้นแหละค่ะ ไม่เคยว่า มีปัจจัยล้นหลามก็ไม่มีค่ะคือมีมาท่านก็ซื้อข้าวซื้อโน่นนี่แจกเป็นทานบารมีหมดสาวดำก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็แจกทาน ก็แจก มีสิ่งไหนแจกค่ะเพราะว่า ก็ไม่ใช่เพิ่งจะทำสาวดำทำอย่างนี้มานานแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ FC ของสาวดำทุกคนนะคะขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่าน คิดดีทำดีใครจะว่าอะไรท่านอย่าเอาจิตใจไปใส่ในจุดนั้นแล้วท่านก็จะผ่าน คำว่าผ่านหมายถึงว่าท่านจะโล่ง แล้วท่านก็จะมีความสุขและท่านก็จะไม่มีกรรมต่อคนคนนั้นนะคะ ทีนี้เมื่อวานนี้เป็นงานบวช นะคะก็ไม่ได้แห่ไม่ได้อะไรเลยนะคะนางรำที่ว่ามาเมื่อวานนี้17 คนนะคะ17 คนมาอยู่ที่สวนธรรมเต็มเลยนะคะ เขาก็สั่งห้ามก็เลยต้องงดไป รถแห่ก็งดทุกอย่างเลยค่ะเมื่อวานนี้ก็ไปบวช ก็อนุญาตให้เข้าไปในวัดได้20 คน20 กว่าคนเท่านั้นค่ะ นะคะเอาเป็นว่า เราต้องทำตามกฎกติกาของรัฐบาลเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันน่ากลัวจริงๆเพราะโควิดเดี๋ยวนี้มันติดง่ายแล้วมันก็แรงกว่าเก่าอีกนะคะเป็นนั้นว่าทุกคนก็รู้กันนะคะเอาเป็นว่าเมื่อวานนี้สาวดำมีปัจจัยเหลืออยู่ 4,000 ก็ได้ใส่ย่าม นะคะถวายใส่ย่ามให้พ่อปู่และอุทิศ กุศลผลบุญให้กับเรา FC ทุกท่านนะคะ พ่อปู่ท่านก็ได้ กรวดน้ำทำบุญอุทิศให้ทุกคนได้รับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยกันหมดทุกคนขออนุโมทนาสาธุกับ FC ทุกท่านค่ะ นะคะท่านคิดดีท่านทำดีท่านส่งปัจจัยมาจะน้อยจะมากก็ช่างท่านได้รับบุญกุศลเต็มนะคะเพราะว่าสาวดำจะทำอะไรก็ทำตามที่ท่านบอก นะคะเพราะว่าสาวดำไม่ได้คิดเองทำเองอะไรเองทุกอย่างนะคะ วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ขอทุกท่านมีความสุขนะคะขอทุกท่านเข้าใจตามนี้เนาะแล้วก็เนี่ยค่ะ นี่เลขพ่อปู่ศรีสุทโธนะคะ แต่แคปเอาไว้นะคะอันนี้เป็นเลขที่สาวดำฝันเมื่อคืนเนี่ย แล้วก็ ท่านแคปนะคะท่านแคปแล้วท่านจะได้เห็นว่า นี่นะคะอันนี้เลข ตาเกี้ยง ก็ไม่ได้ให้มาหลายงวดแล้วค่ะ วันนี้ท่าน มากินมาทานด้วยนะคะที่พ่อปู่ท่าน ก็มีงานบวชนะคะ ก็มานะคะเนี่ยก็ให้น้องน้ำเตยนะคะ ให้6 ตัวเลยกับท่านผู้ชม แต่สาวดำก็ไม่รู้นะคะว่าได้มาไง คือได้มาไงสาวดำก็เอาให้ท่านเห็นแบบนี้แหละ เนี่ยนะคะพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้087ให้ตั้งแต่วันที่30คือหวยออกตอนบ่ายท่านก็ให้ตอนประมาณสักชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเนี่ยท่านก็ให้เลยนะคะ เนี่ย087เลขล่าง06นะคะแคปไปเลยค่ะจะได้ นั่นโอ้ย ลา ยาย่าลูกสาว โตโต้ค่ะดูมานอน แองแมงอยู่แต่เมื่อไหร่ โอ้ย ยาย่า โอ้ยมานอนแปะนอนแม่นี่ล่ะสาวมันก็นอนอยู่กับเขานี่แหละค่ะ เอาแคปไว้นะนั่นแหละค่ะแคปไว้ ตาเกี้ยงบอกน้ำเตยน้องน้ำเตยนะคะนั่นแหละค่ะ เนี่ยเลขสวนธรรมแคปไว้จ้ะ เนี่ยค่ะอันนี้เลขของน้องเพ้น อันนี้เลขที่สาวดำฝันนะคะ ก็มีแค่นี้แหละก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ในปีนี้สิ่งที่ไม่ดีเลวร้ายทั้งหมดที่อยู่ ครอบงำในชีวิตของเราขอให้ไปจากชีวิตของทุกๆคน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ทุกท่านโชคดี ได้มี เงิน มีทอง มีทุกอย่างที่ท่านปรารถนาสาธุสาธุสาธุจ้า